สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมว่า อยู่นาไม่มีไฟฟ้าแล้วจะทำยังไง ไปติดตามชมกันครับ อยู่นาไม่มีไฟฟ้าก็ ติดแผงโซล่าเซลล์สิครับ วันนี้จะพามาดู ติด แผงโซล่าเซลล์ครับ นี่ต่อขนาด3แผงครับนี่ขั้วบวก ก็วิ่งเดินสายมาที่เบรกเกอร์ครับ ส่วนขั้วลบแผ่นที่1ก็ ไปต่อกับขั้วบวกแผ่นที่2ครับ แล้วขั้วลบ แผ่นที่2ก็ไปต่อกับขั้วบวกแผ่นที่3ครับ แล้ว ขั้วลบแผ่นที่3ก็เดินสาย มาเข้าเบรกเกอร์ครับ อันนี้ก็สายหัวแยกครับ ใช้ปั๊มบาดาลกับชาร์จลงแบตครับเขาเรียกสาย MC4 ปั๊มบาดาลก็ต้องใช้3แผ่นครับส่วนชาร์จลงแบตก็ใช้แผ่นเดียวครับ ตัดแผ่นตรงกลาง อันนี้ก็ขั้วลบขั้วบวก ก็แยกออกมา เดี๋ยวไปดูตู้ข้างบนครับ อันนี้ก็ตู้ control ปั๊มบาดาลครับ สาย สีดำก็เป็นสายปั๊มบาดาล ส่วนสาย เบรกเกอร์ดำแดงนี่ก็เป็นสายมาจาก แผ่นโซลาร์เซลล์ครับ อันนี้ก็แผงชาร์จแบตครับ อันนี้สายมาจาก แผ่นโซลาร์เซลล์ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกตัว charger ครับ อันนี้ก็อินเวอร์เตอร์ตัวแปลงไฟจาก 12 เป็น 220 โวลต์ ก็ชาร์จลงแบตครับ
แบบนี้อยากจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะข้อที่หนึ่งมันทำให้เราดูอายุเยอะขึ้นไปถึง20 ปี
เราดูแก่เนาะ
ใช่ดูแก่
อันนี้ก็เสียบปลั๊ก
ทำได้
ใช้งานได้เลยครับ
ทำตอนผมแห้งย้ำทำตอนผมแห้งเท่านั้นค่ะ
เป็น dry shampoo คุณผู้ชมค่ะไม่ต้องชโลมผมไม่เปียกนะผมแห้งแล้วคุณก็สามารถใช้แชมพูโคโคโนะนะคะ